สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับเรานะครับ ช่อง พลายทรัพย์มงคลสีโดโดโดนะครับ แน่รู้อีก ตอนนี้เราก็ จะมาหาทรัพย์มงคลนะครับ โดโดกับบัวตูมนะครับ อยู่ข้างนอกนะครับ เดี๋ยวจะ ขอฝากครับผม อ้าวเป็นยังไงบ้าง ดูครับ ดูท้องครับ ไม่ได้อืดนะครับ กินเยอะเหลือเกินครับ ดูขี้นะครับ อันนี้ชื่อบัว ตองนะครับ บัวตองเอากล้วยไปก่อนลูก อ่ะ กินกล้วยก่อนลูก กินกล้วยไป กล้วยก่อนนะ ท้องอืดหรือไม่เนี่ย ท้องอืดหรืออิ่ม ปัดโท ดูนะครับ เมื่อวานซื้อสับปะรดมาคันหนึ่งครับ ดูขี้ครับ ไม่อิ่มไม่ได้นะครับ เนี่ยครับ ตอนตัวที่โดนแตนต่อยนะครับ ตอนนี้ก็อาการดีขึ้น เนี่ยครับ เราจะพาบัวตอง กลับสุรินทร์แล้ว ครั้งแรก ของ3ท่านครับ คือบัวตองบัวตูมและทรัพย์มงคลนะครับ ยังไม่เคยกลับบ้านเลยลูก โควิด ดีใจไหมลูกโควิดเนี่ย สวัสดีครับก่อนลูก ดังๆหน่อย ครับก่อนลูก ครับ อ่ะกินกล้วยก่อนลูก กล้วยนี่ไม่ กล้วยเล็บมือนางเด้อ ไม่ใช่ธรรมดานะนี่กล้วยเล็บมือนางนะครับ นี่นะครับ ก็ตอนนี้รถก็น่าจะมาถึงแถวกรุงเทพแล้วครับ ขอบคุณไปยัง ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองด้วยนะครับพี่เล็กของเรานะครับ ซึ่งให้ความอนุเคราะห์กับเรานะครับ ได้นำรถมารับนะครับ ถ้าไม่มีพี่เล็กก็ไม่รู้จะ เอาเงินที่ไหนจ้างค่ารถนะครับ เพราะว่าผมกับพี่เล็กก็ อยู่มาตั้งแต่สมัย ผมเป็นลูกน้องแกนะครับ รับจ้างเลี้ยงช้างแก จนทุกวันนี้ก็ มี ความฝันที่อยากมีช้าง ตอนเด็กนะครับ ตั้งแต่เล็ก เป็นของตัวเองนะครับ แต่ก่อนคุณพ่อเคยมีนะครับ คุณพ่อเคยมีแล้วก็ แก สมัยตอนนั้นน่าจะไข้หวัดนกครับรถคว่ำ พอรถคว่ำแล้วก็เสียชีวิตช้างก็เสียชีวิตนะครับตอนนั้นก็ หมดมรดกไม่มีเลย จนมากระทั่ง ผมอยากจะฟื้นรื้อฟื้นให้ตระกูลที่เคยมีช้างของผมได้มีช้างกลับคืนมาครับก็เลยต้อง ไปกู้หนี้ยืมสิน เขาแล้วก็ ซื้อมาทั้งหมด กับ5 เชือกนะครับ6 เชือกเป็นของมรดก6 เชือกนะครับ มีพลายทรัพย์มงคลครับซีโดโดโดนะครับบัวตูมนะครับบัวตองแล้วก็ออมทรัพย์นะครับ อีกเชือกนะครับซึ่งอยู่กับน้องเขยนะครับออมทรัพย์ ช่อง น้องชมพู่พลายออมทรัพย์นั่นแหละครับสวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีท่านผู้ชมก่อน สวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็ว เสียงดังฟังชัดเลย เอา กินไปกินไป เดี๋ยวพ่อเอาสับปะรดให้อีกนะครับ นะครับ ที่นี่ก็คันละ 1,000 บาทนะครับ แต่ถ้ากลับสุรินทร์ก็ น่าจะคันหนึ่งก็ 3,000 นะครับประมาณนั้น แต่ก็จำเป็นต้องกลับแล้วครับเพราะไม่มีอะไรเหลือแล้วนะครับ ตอนแรกที่ไม่กลับนะครับก็คือว่าเราจะพยุง คนอดก็ไม่เป็นไรจะให้ช้างอดนะครับ แต่ตอนนี้หมดทั้งช้างหมดทั้งคนแล้วครับ ก็ คิดว่าจะอยู่เรื่อยๆไปเรื่อยๆก่อน เอากินลูก แต่พอดีนะครับ ได้พี่เล็ก ก็แนะนำว่าถ้าจะกลับบ้านแกจะเอาช่วยนะครับ แกจะช่วย พี่เล็กแกจะช่วย ผมก็เลยตัดสินใจกลับนะครับก็ต้องย้ายลูกกลับด้วยนะครับ ก็จะกลับก่อน4 เชือกนะครับเหลือออมทรัพย์กับชมพู่นะครับที่ยังไม่กลับ เพราะ เราก็ต้องกลับไปทยอยปลูกหญ้าไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมเองก็ ไม่มีเงินทองที่จะต้องไปจ้างควานนะครับ ครับ ผมก็ให้ควานเขาไปทำงานกรุงเทพแล้ว เหลือกับผมกับพี่ชายต้องดูแล4 เชือกนะครับ แล้วก็แม่บ้านนะครับช่วยเกี่ยวหญ้า ก็สงสารแม่บ้านนะครับ ต้องมาเกี่ยวหญ้า แต่ความจำเป็นเขาต้องทำครับ ก็เดี๋ยววันที่พรุ่งนี้เราก็จะขึ้นรถแล้วนะครับขึ้นรถพรุ่งนี้ใช้รถบรรทุก2 คันนะครับไปลงที่หมู่บ้าน ของเรานะครับ ก็จากที่ผมเคยเล่ร่อนละเหเล่ร่อนมาประมาณ เกือบ10 กว่าปีนะครับ ก็ได้กลับไปอยู่บ้าน ดีใจครับ แต่ก็ มีความน้อยใจนิดๆครับ ที่ พี่ชายของเรา คือพี่สุเชษฐ์นะครับ สารงาม คนที่ แนะนำจนผมได้มีช้างทุกวันนี้จน ผมได้ ซื้อทรัพย์มงคล จากช้างที่เขาดื้อนะครับ ดุร้ายนะครับจนมาดัด นิสัยเรียนเข้าวิชาใหม่จนเป็นช้างที่ดีได้นะตอนนี้นะครับ แต่แกก็จากเราไปนะครับ ผมก็ รู้สึกเสียใจอยู่เหมือนกันครับ เพราะเป็นคนที่ ผมรักมากนะครับแล้วก็แนะนำวิชาเลี้ยงช้างกับผมมาตลอดนะครับ ครับผมก็เป็นที่ปรึกษาผมได้ดีเลยครับทีเดียวครับ แต่วันนี้นะครับที่ปรึกษาของเราก็ไม่อยู่แล้ว ก็ อยู่แต่คุณลุงนะครับลุงลุนนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็ยังมี คนอยู่ก็สู้ต่อไปครับ ก็กลับไปก็จะ มีโอกาสก็จะได้ช่วยอยู่พี่สะใภ้ด้วยช่วยดู หนุ่มสุรินทร์ด้วย พอจะโยนหญ้าโยนอะไรช่วยกันแรงอีกแรงครับ ผม ก็ ได้ยินเสียงแว่วๆครับเหมือนโดโดจะมาไปดูโดโดกันครับ ไหนว่า นี่ก็ไปอยู่กับ ชมพู่นานนะครับ ไปอยู่ชมพู่ว่า จะลองผสมพันธุ์ดู แต่ไม่ขึ้นครับ เล่นน้ำสบายใจเลย ได้ยัง ก็เหรอ ตอนก็จูนหมอจิมดิ แต่ตัวก็ให้เขาไปส่งก่อนเนาะ ว่าไงสุดรอ เจ็บลง นอนลง นอนลง หนอ
Trah pergi kilo dap dah. Ini wah. Kilo dah trah apa? Trah pergi kilo na.
นอนลง ลงลง เออนะ หลับลงเร็ว
Tong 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 trah trah. Ada
นอนลง
กำลังคิด
นอนลง
ในกำลังแกเจ๊กตะโกกำลังจุจักโกโกเจียง
นี่ วันนี้เขาจะ
รถอยู่แล้วรถอยู่แล้วเบียร์ตะเบียร์
นิสัยดีมากครับ
รถเราอยู่แล้ว
เป็นคนที่บอกง่ายนะครับไม่เหมือนบักขี้ดื้อครับนอนลงเร็ว มานี่มามาเก็บมามานี่เร็วกล้วยเร็ว มาคิดมา มาเร็วนี่นี่นี่ สวัสดีครับก่อน ครับก่อนเร็ว
ว่าเอ้ย
มาเอามามาคิดมา
มันนัดตราบ่นัดตรา
มาเอาเลย มา มาลูกมาสวัสดีครับก่อนลูก
เตมอน
ไป เอากินกล้วยก่อนหน่อย กล้วยเล็บมือนางด้วยนะครับ โดโดบอกเจอกันสุรินทร์ปีนี้นะครับงานช้าง
เนี่ย เออเตียวเลย ว่าจะแล้วไหมนี่มานา ว่าจะละว่าจะละ ถอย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  ถอยไปถอยถอย
ก็อยู่ในช่วงที่
ลุ่นถอย ถอยแจ็บลง
ตกมันบ้างไม่ตกมันบ้างนะครับช่วงนี้ คนเฒ่าคนแก่บอก อยู่ในช้างที่ช่วงอันตราย
มันในเฮ้ยกี้เนี่ยเจ๊กุกอะ กดติดเล็ก
ควรจะดูแลอย่างใกล้ชิด ไม่ให้คนอื่นเข้าไปยุ่งวุ่นวายนะครับ
อยู่แล้วเราพูด
ก็อยู่ในช่วงที่กำลังโตหนุ่ม น่าจะก็เลยว่าจะให้หัดผสมพันธุ์ดูก็ยังไม่ได้นะครับ
เฮ้ยก็เราจีตราขลาฮะเราจีมันตรามันบายแต่ว่าจะไม่มี ไอ้ชีวิตกูได้ยุ่งมันจะบื้อนะกี่ล่ะ รถชีวิตกูได้มันจะบื้อ
ครับ นอนลงเร็วหลับลง
กล้าละ
เจ็บลง ลงลง นอนลง
เฮ้ยกี่ไม่เฮ้ย
ไม่นอนแล้วครับ ไป บทตูมอยู่ที่ป่าครับมันยังไม่ได้มาก็จบคลิปนี้นะครับ กด Subscribe นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากท่านผู้ชมติดตาม ให้ยอดถึง200ด้วยนะครับ <laughs> ทำมาไลน์ก็ยังไม่ถึง200สักทีครับ ขอบพระคุณด้วยนะครับ สวัสดีครับ